สวัสดีครับทุกคนอ่าเดี๋ยววันนี้มาตามสัญญานะครับ ก็คือจะมาบอกชื่อบอนสีนะครับ แต่ว่าไม่รู้จะบอกได้ครบหมดทุกตัวไหมนะครับ กลัวคลิปมันจะยาวเกินไป แต่ว่าเดี๋ยวจะบอกพยายามจะบอกให้ครบทุกตัวเลย แต่ว่าบางตัวมันก็ส่วนใหญ่จะเป็นลูกไม้นะครับ หลายๆตัวก็ทำคลิปไปบ้างแล้ว ทุกคนอาจจะเคยเห็นบ้างแล้วเนาะอ่าเดี๋ยวเราจะมาเริ่มจาก ฝั่งนี้ก่อนเลยนะครับ ฝั่งนี้ก่อนเลย อ่าที่เห็นอยู่ตรงหน้าที่มีชื่อนะครับ ตัวนี้นะครับก็คือ หลวงปู่ทิมนะครับ หลวงปู่ทิม หลวงปู่ทิมไปแล้วนะครับ ต่อไปอันนี้ม้าแก้วนะครับ ม้าแก้วเนี่ยลักษณะการกัดสีเนี่ยเขาจะออกเป็นโทนสีขาวๆเขียวๆนะครับ แล้วก็มีกระดูกสีชมพูเข้มนะครับ แล้วก็ขอบ เป็นสีเขียวเข้มเหมือนกันนะครับ ตัวก้านนะครับก็จะเป็นสีแดงนะ ม้าแก้วจะเป็นบอนที่มีลักษณะทรงสูงนะครับ ตัวนี้นะม้าแก้วสวยนะชอบชอบที่มันเป็นกระดูกเส้นๆถี่ๆเนี่ย กระดูกของม้าแก้วเนี่ยมันเยอะนะ มันมีความถี่ถ้าดูไกลๆเนี่ยอยู่อย่างนี้ นี่ประมาณนี้อ่ะเดี๋ยวไปตัวต่อไปนะครับ ตัวนี้นะครับก็คือสีเมืองราชนะครับ นี่ สีเมืองราชจะเป็นใบที่มีค่อนข้างสีชมพูนะครับ เวลากัดสีเต็มที่อันนี้คือแก่มากเลยนะ อันนี้คือปล่อยให้เขาทิ้งใบแล้วก็ใบใหม่เขาออกมาเป็นใบใหญ่เลยนะครับ นี่กระดูกก็จะออกเป็นสีน้ำตาลนะครับ น้ำตาลแดงๆเนาะส่วนมันจะมีเม็ดสีชมพู ชมพูแบบกลางๆเนาะชมพูไม่ได้เข้มมากไม่ได้อ่อนมาก ลักษณะก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ สวยนะสวยนะตัวนี้สีเมืองราชชอบ ตัวนี้หลายๆคนน่าจะรู้จักนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นศิลาเพชรนะครับ โอ้ยฝนตกอีกแล้วทุกคน จะได้ยินเสียงกันไหมเนี่ยศิลาเพชรเนี่ยจะชอบมากจะมีทั้งหมดสามต้นนะครับ มีหนึ่ง สอง แล้วก็มีสามต้นนั้นนะครับศิลาเพชรก็จะกัดสีประมาณนี้นะครับ นี่บอกไม่ถูกเหมือนกันลักษณะการกัดสีก็จะกระจายจาก สะดือไปออกขอบใบนะครับ ตัวนี้ศิลาเพชรสวยกระดูกเขาจะเป็นสีเข้มๆนะครับ เป็นสีน้ำตาลเข้มเลย บางต้นน่าจะออกดำด้วยซ้ำนี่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  นี่กระดูกเป็นอย่างนี้ศิลาเพชรเนี่ยเก็บได้นะครับ เป็นไม้ที่คิดว่าน่าจะเป็นอมตะนะ ตัวนี้เป็นเกษตรศาสตร์นะครับ นี่ เกษตรศาสตร์ จะคล้ายๆไม้หลายๆตัวเหมือนกันที่เขาเอาออกมาตั้งชื่อนะแต่ว่าอันนี้ก็คือได้มาในนามเกษตรศาสตร์นะครับ จะเป็นใบสีเขียวกระดูกสีเขียวเข้มนะครับ แล้วก็มีเม็ดสีแดงกับเม็ดสีขาวนะครับ เกษตรศาสตร์ นี้จะเป็นประดู่แดงนะครับ ประดู่แดง ประดู่แดงต้นนี้มีดอกแต่ว่าดอกไม่ค่อยสมบูรณ์ น่าจะแห้งไปละ ประดู่แดงจะเป็นสีเขียวอึมครึมเหมือนนะ เขียวแดงอึมครึม ส่วนใหญ่จะเป็นพื้นแดงมากกว่า มีความระเรื่อระเรื่อของสีเหลืองนะครับ ในพื้นใบนิดนึง แต่ว่าพื้นใบหลักๆก็เป็นสีแดง แดงน้ำตาลเนาะ นี่ ถ้าเกิดเจอแดดดีๆ ก็จะเป็นลักษณะสีประมาณนี้ครับ สวยนะ สวยประดู่แดงเนี่ย น่าเก็บ กระดูกก็จะเป็นสีน้ำตาลเข้มๆนะครับ ประดู่แดง เป็นไม้สีพื้นที่ที่ให้สีเข้มสวย มีมิติในสีเหมือนกันนะครับ อันนี้ก็สีเมืองราชนะครับ นี่อันนี้ใบเดี๋ยวเขาจะทิ้งใบละ ใกล้จะโตมาแล้วก็สวยแล้วเนี่ย เป็นใบแก่แล้วเนาะ ตัวนี้ร่ำรวยนะครับ ร่ำรวยเนี่ยจะเป็นไม้ป้ายคล้ายๆมหาเศรษฐี คล้ายๆมหาเทวี คล้ายๆรักเธอเสมอ คล้ายๆตัวไหนอีกอะคล้ายๆตัว เออ มีแค่นี้แหละ <laughs> ตัวนี้นะครับ ร่ำรวย ร่ำรวย อ่า ก็จะเป็นป้ายแดงเขียวนะครับ นี่มหา เอ้ย ร่ำรวย ส่วนถัดมานะครับ ตรงนี้จะเป็นมหาเศรษฐีนะครับ มหาเศรษฐีก็จะมีสีเขียวที่เป็นสีเขียวอ่อนนิดนึง แล้วก็มีป้ายสีแดง แดงเข้มออกออกน้ำตาลนะครับ ออกน้ำตาลเลือดนกนิดนึง อ่า อันนี้มหาเศรษฐี อ่ะ ถัดลงมา ถัดลงมา อันนี้เป็นรักเธอเสมอนะครับ ตัวรักเธอเสมอเนี่ย หน้าตาจะคล้ายๆกับมหาเทวีนะครับ มหาเทวีที่บ้านตอนนี้ล้มต้นไปอ่ะ ไม่มีแบบ เดี๋ยวไว้ค่อยทำคลิปมหาเทวีแยกให้ดูเนาะ หลายๆคนก็คงจะรู้จักนะครับ มหาเทวี มาตัวนี้นะครับ ตัวนี้คือเมืองเชียงใหม่นะครับ เมืองเชียงใหม่เนี่ยเป็นไม้ใบกลม แล้วก็มีเม็ดสีขาว ค่อนข้างน่ารักเลยแหละ เมืองเชียงใหม่เป็นไม้ที่สีสดมากนะครับ แล้วก็ตัวนี้ไม่ค่อยแผลงเท่าไหร่ เมืองเชียงใหม่เนี่ย มองแต่ไกลก็คือเห็นนะ เมืองเชียงใหม่ ใบกลม ใบกลมจริงๆ กลมแบบน่ารักเลยแหละ เมืองเชียงใหม่เราชอบมาก ถัดมาจากเมืองเชียงใหม่นะครับ ตัวนี้จะเป็น เอ่อกะไหล่ทองนะครับ กะไหล่ทองนะ จะเป็นไม้ ไม้ใหม่แหละ กะไหล่ทอง สีเขียวยอดตอง แล้วก็มีป้ายสีส้มๆ แซมเข้ามานะครับ กะไหล่ทอง มาที่ตัวนี้นะครับ ตัวนี้หลายๆคนคิดว่าคงเป็น เอ่อเทพเทวฤทธิ์นะครับ แต่ที่จริงแล้วตัวนี้ไม่ใช่นะครับ มันจะมีสองตัวนะ จะมีเทพเทวฤทธิ์กับเทเวศนฤมิตนะครับ ตัวนี้ก็คือเทเวศนฤมิตนะครับ มันจะมีความเป็นสีแดงเข้มออกดำเกือบ พอมันโตขึ้นมันออกเกือบดำๆเลยครับ ตัวนี้นะ มันจะมีสีแดงเข้มดำๆ แต่ว่าถ้าเป็นเทพเทวฤทธิ์เนี่ยจะออกเป็นโทนชมพูแดงนะครับ ตัวนี้จะเป็นสีแดงเลือดนกนะครับนะ เทเวศนฤมิต ไม่ค่อยมีเหมือนกันครับ ตัวนี้สวยนะ ชอบ ชอบตัวนี้ ตัวนี้กัดสีเท่ๆก็จะเป็นนางสวาหะนะครับ นางสวาหะจะเป็นกัดสีแบบเป็นซีทรู <laughs> ก็คือเป็นโปร่งแสงนิดนึงนะครับ แต่จะออกเป็นสีน้ำตาลเขียวขี้ม้า แล้วก็กัดสีเป็นสีชมพูอ่อนๆขาวๆ ก็คือมองหลังใบเห็นนะครับ ทะลุหลังใบเนาะ มันโปร่งแสง ตัวนี้เป็นไม้ที่เขาเพิ่งตั้งชื่อนะครับ ตัวนี้ชื่อดาบพิฆาตอสูรนะครับ เป็นไม้ เป็นไม้ด่างเนาะ นี่เริ่มกัดสีแล้วนะครับ ดาบพิฆาตอสูรนะครับ ตัวนี้นะ ตัวนี้จะคล้ายๆกับมุกดาหารนะครับ ก็คือแสนคำแมนนะครับ แสนคำแมนเนี่ย สะดือของเขาเนี่ยก็จะเป็นสีขาวมั้ง แต่ว่าถ้ามุกดาหารไม่แน่ใจว่าจะเป็นสะดือสีแดงหรือเปล่า น่าจะใช่ มุกดาหารน่าจะสะดือแดงนะครับ แสนคำแมนสะดือขาว คล้ายๆกันแหละ อืม ใช้แทนกันได้มั้ง ตัวนี้จะเป็นศิลาหุ้มทองแผงเขียวนะครับ นี่ศิลาหุ้มทองแผงเขียวเขามีสิทธิ์ได้ได้ลูกด่างนะครับ ก็คือการผ่าของเขาหรือหน่อของเขาอาจจะได้มาเป็นไม้ด่างก็ได้นะครับ ก็เลยเอามาเก็บไว้ อันนี้ใบไหม้นิดนึงนะครับ ศิลาหุ้มทองแผงเขียวตัวนี้เป็นจอมนะครับ มันก็เลยโทรมๆนิดนึงอ่ะตัวนี้ตุ๊กแก ตัวนี้ตุ๊กแกนะครับ จริงๆตุ๊กแกเนี่ยมันต้องมีสีชมพูปนเข้ามาด้วยอ่ะ แต่อันนี้มันน่าจะ น่าจะแผลงออกมาแผลงออกไปโทนเขียว แต่มันก็สวยดีไม่เป็นไรหรอกเนาะอันนี้ตุ๊กแกก้านดำนะครับ มันจะมีตุ๊กแกก้านดำกับตุ๊กแกก้านเขียวนะครับ ส่วนใหญ่นิยมก็จะเป็นตุ๊กแกก้านดำนะครับ ตัวอื่นที่ไม่ได้แนะนำส่วนใหญ่ก็จะเป็นลูกไม้ครับ ตัวนี้ก็จะเป็นนางรากสดนะครับ ตัวนี้ต้นใหญ่มากยังไม่ได้ผ่าเลย จริงๆผ่าได้แล้วแหละ แต่ว่าเรายังไม่ผ่านะ อยากได้หน่อมากกว่า เพราะว่า ไม้ป้ายส่วนใหญ่เวลาผ่าออกมาแล้วมันผ่ายาก ผ่าออกมาแล้วมันไม่ค่อยป้าย เราก็เลยอยากได้หน่อมากกว่านะครับ เนาะ อันนี้ก็ลูกไม้ อันนี้ม่วงจรัสกุลนะครับ ทุกคนคงเคยรู้จักเนาะ ม่วงจรัสกุล นี่ ตรงกลางจะเป็นสีสีม่วง ก็คือสีม่วงสมชื่อแหละ ม่วงจรัสกุล กระดูกสีขาวนะครับ ถัดลงมาจากม่วงจรัสกุลก็จะเป็นพรเจ้าสัวนะครับ นี่พรเจ้าสัวเขาจะมีป้ายขอบขอบมันไม่ใช่หน้าเทพนะ มันจะมีตัวหน้าเทพกับตัว ด่างธรรมดานะครับ ตัวนี้เป็นตัวด่างธรรมดาพรเจ้าสัวนะครับ ตัวนี้ <coughs> เห็นเขาให้ชื่อว่ามันคือไก่เกษมทรัพย์ แต่ว่ามันก็คล้ายๆกับ ท้ายเหมือง ท้ายเหมืองกับไก่เกษมทรัพย์ไม่รู้เป็นตัวไหน แต่เราเราก็ขายในนามไก่เกษมทรัพย์นะครับ นะอะลองดูประมาณนี้นะครับ ลายกัดประมาณนี้เป็นเม็ดๆสีชมพูนะครับ ตัวนี้จะเป็นหยาดฝนนะครับ นี่ชอบมากเลยหยาดฝน มองไกลๆมันก็สวยนะหยาดฝนนะ เนี่ย หยาดฝนเป็นไม้ที่ค่อนข้างสูงนิดนึงนะครับ แล้วก็ใบแข็งแรง แล้วก็เวลาเขาเป็นพุ่มเนี่ย สวยเด่นเลยแหละหยาดฝนนะ ตัวนี้หยาดฝน ตัวนี้ทิ้งใบแล้วนะครับ ทิ้งใบแล้วขออภัยนะครับ ตอนนี้บอนไม่สวยเลย ตัวนี้จะเป็น เรือนหลวงนะครับ เรือนหลวงจะเป็นบอนใบยาวเนาะ ใบยาวกับสีคล้ายๆแสงประภัสสรนะครับ แต่เรือนหลวงมีความ สูงแล้วก็ใหญ่มาก เป็นไม้ที่เป็นไม้ใหญ่เลยนะครับ เรือนหลวงเนี่ย ไม้ใหญ่มาก ชอบชอบแดดเยอะนะครับ เรือนหลวงเนาะ นี่ลักษณะเป็นอย่างนี้ เป็นเส้นๆก็สวยดีนะ เรือนหลวง เส้นสีขาวมีเขียวแซมด้วยนะครับ นี่ เรือนหลวง อันนี้ก็ศิลาหุ้มทองแผงเขียวนะครับ ต้นนี้ผ่าออกมาแล้วได้ลูกด่าง เราก็เลยเก็บจอมไว้นะ ตัวนี้เป็นเหลืองกันตนานะครับ อันนี้เป็นไม้จอมนะครับ โทรมนิดนึง เหลืองกันตนานะ เหลืองกันตนา นี่เป็นนางกิรินีนะครับ นี่ไม้โบราณ นางกิรินีนะ นางกิรินีจะเป็นไม้ใบยาวนะครับ ถัดมาตัวนี้นะครับ ตัวนี้จะเป็นยอดมงกุฎนะครับ เป็นยอดมงกุฎที่ไม่ด่างเนาะ อันนี้ยอดมงกุฎไม่ด่าง ถัดลงไปนะครับ ตัวนี้จะเป็นมนต์สวรรค์นะครับ เตะกระถางเข้าให้แล้ว <laughs> อันนี้มนต์สวรรค์นะครับ อันนี้แดดน้อยนะครับ ก็เลยเป็นสีนี้เนาะ มนต์สวรรค์ปกติถ้าเกิดเจอแดดก็จะเป็นสีแดงไปเลย ตัวนี้ก็เป็นเพชรเจ็ดสีนะครับ ตัวนี้สวยมาก เพชรเจ็ดสีนี่ เพชรเจ็ดสีสวยมาก ใบใหม่มาสีเหลือง สวยอะ เพชรเจ็ดสีเนี่ยเป็นไม้ด่างที่ค่อนข้างอมตะนิดนึงนะ เราว่ามันเป็นไม้ด่างที่สวยสมบูรณ์นะ มีเม็ดมีอะไรด้วย มีเส้นสายต่างๆ แล้วว่าเพชรเจ็ดสีสวย ตัวนี้เป็นเจ้าจักรพรรดินะครับ เจ้าจักรพรรดิด่าง เจ้าจักรพรรดิด่าง โตขึ้นมาเนี่ย ไม่รู้ว่าใบเขาจะเป็น จริงๆใบมันยาวมากเลยนะ แต่ว่าอยู่ๆต้นนี้ก็กลายเป็นใบแบบนี้อาจจะแก่เต็มที่แล้วก็ได้นะครับ ถัดลงไปนะครับ ตัวนี้เป็นไม้ที่เพิ่งจดจดชื่อได้ไม่ถึงปีเนาะ ได้ประมาณ สามสี่ เดือนได้มั้ง เพิ่งจดชื่อนะครับ ตัวนี้จะเป็นไอเรสนะครับ เป็นไม้ที่ชอบมาก แต่อันนี้สีเอ่อสีไม่ค่อยสวยเพราะว่าแดดน้อยนะครับ ช่วงนี้จริงๆเป็นไม้ที่กัดสีเหมือนกระจกโมเสสเลยครับ ไม้ด่างตัวนี้ชื่อว่านพเก้านะครับ นพเก้า นพเก้าจะมีสีประมาณสามสีนะครับ ก็คือเขียวอ่อน แดงขาว แต่ว่าก็จะมีสีหลักก็คือเป็นสีเขียวนั่นแหละ เขียวเข้มเนาะ มีเหลืองด้วยนะ เออ มีเหลืองด้วย มากกว่าสามสิ สี่ห้าสีเลยนะ นพเก้าเป็นไม้ที่มี ที่มีสีประมาณสี่ห้าสีขึ้นไปเลยนะครับ ตัวนี้พรหมพิมาน พรหมพิมานนั่นน่ะ พรหมพิมาน พรหมพิมานเป็นไม้ป้ายนะครับ นี่ แบบนี้ พรหมพิมานสวยชอบมาก พรหมพิมานนะ อันนี้ก็พรหมพิมานนะครับ พรหมพิมาน เป็นญาติญาติกับชายชล อัปสรสวรรค์ นางฟ้า อ่า รัศมีเงิน พวกนั้นนะครับ ถัดลงไปนะครับ ชายชลนะครับ นี่ ชายชล ชายชล อันนี้ก็สวยอมตะนะครับ อันนี้เป็นไม้จอมนะครับ ก็เลยต้นเล็กนิดนึง ตัวนี้นะครับ ตัวนี้จะเป็นเจ้ากรุงเวียงไกรนะครับ เจ้ากรุงเวียงไกรนะ เจ้ากรุงเวียงไกร เป็นไม้ค่อนข้างที่จะออกกลมๆ แต่ว่าก็ไม่กลมมากนะครับ ตัวนี้จะได้มาจากสวนมาลัยทองนะครับนะ นี่ ตัวนี้เจ้ากรุงเวียงไกร สวยนะ สวย เม็ดสวยเลยอ่ะ ตัวนี้รัตนาธิเบศนะครับ รัตนาธิเบศจะคล้ายๆกับ เอ่อ จะคล้ายๆกับสร้อยสัง เอ้ยไม่ใช่ เออใช่ จะคล้ายๆกับสร้อยสังวาน คล้ายๆกับสร้อยสังวาน แล้วก็คล้ายๆกับนราธิวาส เออ นี่แหละ รัตนาธิเบศกับนราธิวาสคล้ายกันมาก เรายังแยกไม่ออกเลย แต่ว่าตัวนี้ได้มาในนามรัตนาธิเบศนะครับ นี่ ส่วนตัวนี้วังทอง วังทองตัวนี้เจนไหน เจนเดียวกันนะครับ เจนแรกเลย แต่ว่ามันแก่แล้ว มันก็เลยใบออกขาวๆ จริงๆวังทองมันจะเป็นใบออกสีแดงเข้มนะครับ แล้วก็กระดูกสีดำเนาะ แต่ว่าต้นนี้มันแก่มากเลยนะครับ นี่แก่มากแล้ว ก็ใบก็จะออกเป็นโทนสว่างนิดนึงนะครับ วังทอง ถัดออกมาตัวนี้จะเป็นราหูอมจันทร์นะครับ นี่ ขออนุญาตเสียงดังแข่งกับฝนนิดนึงนะครับ ฝนตก ราหูอมจันทร์เป็นไม้ที่กัดสี เป็นสีขาวๆ เอ่อ ขยายออกไปนะ ปลายใบเนี่ยจะออกเป็นสีเขียวออกดำๆน้ำตาลนะครับนะราหูอมจันทร์สวยชอบตัวนี้มากตัวนี้เป็นตัวที่แบบชอบมากเลยนะราหูอมจันทร์ ตัวนี้จะเป็นมีนาคมนะครับมีนาคมกับเมืองใหม่เนี่ยจะมีความคล้ายๆกันเลยนะครับถ้าเกิดใครไม่สังเกตก็จะแยกไม่ออกเนาะมีนาคมเนี่ย ตัวก้านเนี่ยจะเป็นสีดำส่วนเมืองใหม่เนี่ยก้านจะเป็นสีแดงนะครับ ส่วนสีของมีนาคมเนี่ยก็จะไม่สดเท่าเมืองใหม่นะเมืองใหม่จะเป็นสีแดงสดกว่านี้อีกนะครับสว่างกว่านี้เนาะ เดี๋ยวพาไปดูเมืองใหม่เลยนะครับอันนี้มีนาคมนะครับจำไว้นะก้านสีดำ ที่เมืองใหม่นะครับนี่เมืองใหม่จะมีความสดกว่านะครับแล้วก็จะมีเม็ดที่เป็นสีขาวใหญ่กว่านะครับเม็ดมันจะใหญ่กว่านิดนึงชัดกว่าก็คือหน้าเขาชัดกว่าตัวก้านนะครับก้านจะเป็นสีแดงนะครับนี่เห็นไหมก้านของก้านของเมืองใหม่นะจะเป็นสีแดงนะครับนี่ เมืองใหม่ ตัวนี้เป็นมหาไทยนะครับมหาไทยเป็นไม้ที่สวยนะกระดูกสีดำนะครับแล้วก็จะมีเม็ดเป็นสีชมพูอ่อนๆนะครับแล้วก็พื้นใบเป็นสีแดงแล้วก็ตัวตัวมหาไทยเนี่ย ขอบเขาจะเป็นริ้วนะครับขอบเขาจะเป็นริ้วนะ มหาไทยก้านก้านก็จะเป็นสีดำครับตัวนี้มหาไทยสวยมาก เหมือนกาแล็กซี่เลย ถัดมาที่ตัวนี้นะครับตัวนี้จะเป็นพญาไกรสรศรีหาราชนะครับนี่เป็นไม้โบราณนะ พญาไกรสรศรีหาราชตัวนี้ก็สวยนะครับชอบมากเลย พญาไกรสรศรีหาราชถัดจากพญาไกรสรศรีหาราชจะเป็นศิลาหุ้มทองนะครับตัวนี้เป็นไม้ที่เลี้ยงมาประมาณเกือบสองปีแล้วศิลาหุ้มทองไม่เคยทำอะไรมันเลย แก่มากศิลาหุ้มทองแก่มาแล้วมันเป็นอย่างนี้ทุกคน นี่แล้วใบใหม่ออกมาเป็นโทนเหลืองนะครับโทนเขียวเหลืองไม่ออกแดงนะไม่ออกน้ำตาลไม่ออกไม่ออกชมพูด้วย นี่อันนี้คือศิลาหุ้มทองตอนโตนะครับโตแบบโตแบบแก่เลยอ่ะหัวเท่ากำปั้นเลยนะครับต้นนี้นะ ศิลาหุ้มทองเรารอดอกมันอยู่ อันนี้ก็ศิลาหุ้มทองนะครับตัวนี้ก็จะเป็นอีกหน้าหนึ่งศิลาหุ้มทองเนี่ยจะมีหลายหน้านะเวลาผ่าออกมาแล้วเนี่ยก็จะสามารถทำให้เป็นเอ่อ สามารถมีด่างติดมาได้ด้วยนะครับศิลาหุ้มทอง นะครับเป็นสร้อยสังวานนะครับเห็นไหมครับสร้อยสังวานจะมีความเป็นสีเขียวสีน้ำตาลนิดนึงนะถ้าเทียบกับรัตนาธิเบศกับนราธิวาสสร้อยสังวานสีจะเข้มกว่านะครับ ตัวนี้ชื่อนางเสือดาวนะครับนี่นางเสือดาวเวลาแก่ขึ้นมาสีจะเป็นสีเขียวขี้ม้าเข้มแล้วก็มีเม็ดเป็นเม็ดสีชมพูแบบสีชมพูแบบ สีชมพูเข้มเลยอ่ะอืม นี่เป็นเม็ดสีชมพูเข้มเลยนางเสือดาวนะครับ ครับเป็นไม้จอมนะเป็นบางใหญ่นะครับบางใหญ่เนี่ยเหมือนจะมีสองหน้ามั้งจะมีหน้าชมพูกับหน้าสีขาวๆนี่แหละแต่เราชอบหน้าสีขาวนะครับบางใหญ่ตัวนี้นะ นี้นะครับจะเป็นบุรุษสวรรค์นะครับบุรุษสวรรค์นะ บุรุษสวรรค์ก็จะเป็นไม้ออกเขียวๆนะโตขึ้นก็จะออกดำๆนิดนึงนะครับเป็นสีน้ำตาลเข้มๆดำๆนิดนึงขึ้นอยู่กับการเลี้ยงแดดนะครับถัดลงมานะครับตัวนี้จะเป็นวิมานดินนะครับวิมานดินเนี่ยเดี๋ยวโตขึ้นสีเขาจะเข้มกว่านี้นะครับก็จะเป็นไม้ออกแนวแบบ เอ่อป้ายๆเปรอะๆแล้วก็สีเข้มกว่านี้เหมือนกันนะครับตัวนี้นะวิมานดินนะครับ ตัวนี้นะครับตัวนี้เราชอบมากเป็นไม้ที่พุ่มสวยมากเลยนะครับตัวนี้นะชื่อว่าเศรษฐีสุพรรณนะครับเป็นไม้ที่กัดสีสวยยิ่งโตยิ่งจะใบจะเป็นสีชมพูนะครับแล้วก็กัดจะกัดสีเป็นสีชมพูแบบใสๆเป็นแก้วเลยนะครับสีชมพูเข้มใสๆนะเห็นไหมเนี่ยเนี่ยจะมีความแบบเป็นซีทรูนิดนึงนะครับ เศรษฐีสุพรรณนะครับสวยตัวนี้น่าเก็บตัวนี้ตัวนี้ทรงสวยมาก ตัวนี้เป็นสีกาญจนาภิเษกแต่เป็นตัวที่มันไม่ได้ป้ายนะครับเป็นตัวแบบธรรมดานะกับสีธรรมดาสีกาญจนาภิเษกไม่ด่างนะครับตัวนี้นะ ก็แสงประภัสสรนะครับตัวนี้จะมีเยอะนิดนึงนะครับแสงประภัสสรจะเป็นทุ่งสีชมพูนะครับแสงประภัสสรสวยมากเวลามันรวมกันอะมันสวยนะครับเวลามันโตนะนี่ใบเขาก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับแสงประภัสสร ดูด้วยตาก็เห็นเนาะไม่ต้องอธิบาย <laughs> แสงประภัสสรนะครับ นี้นางฟ้าเหล่านางฟ้าทั้งหลาย นางฟ้าเนี่ยผ่ามาจากพรหมพิมานแล้วมันไม่มีป้ายเขาก็จะเรียกว่านางฟ้านะครับตัวนี้นะ อันนั้นเป็นลูกไม้ ฝั่งนี้ก็จะเป็นไม้จอมหมดเลยนะครับเป็นไม้จอมอันนี้พญามนนี่ พญามนไม้จอม แล้วก็ ตัวนี้จะเป็นสีสาครสีสาครไม้จอม อันนี้ก็จะเป็นสยามเพร์ลไม้จอมอันนี้ชำหน่อสยามเพร์ลนะ สยามเพร์ล อันนี้หนุมานอมพลับพลา ฝั่งนี้จะเป็นลูกไม้ซะส่วนใหญ่นะครับลูกไม้ลูกไม้ลูกไม้เป็นไม้เมล็ดนะไม้เมล็ด อ้าวอันนี้จะเป็นเมืองหนองคายนะครับนี่หนองคายสวย เราชอบหนองคายมากเลยอะโตขึ้นนะสวยแน่นอนนะครับหนองคายมีอยู่สามต้นได้มั้งเนี่ยหนองคาย ตัวนี้จะเป็นเอ่อ อะไรแล้วอ่ะ <laughs> อยู่ๆก็ลืมตัวนี้ชื่ออะไรนะเดี๋ยวเดี๋ยวขอคิดแป๊บนึงลืม นึกออกแล้วพันดาว <laughs> ติดอยู่ปลายปากพันดาวนะครับพันดาวนี่โตมาสวยชอบมากพันดาวนะตัวนี้จะเป็นตกโตนะครับตกโตก็จะคล้ายๆตุ๊กแกนะครับนะชื่อนะครับ จริงๆอ่ะชื่อมันคือความหมายมันก็คือตุ๊กแกนั่นแหละตกโตก็คือตุ๊กแกตุ๊กแกก็คือตุ๊กแกนั่นแหละเออนี่แต่เขาเอามาตั้งเป็นตกโตนะครับอันนี้ก็เมืองหนองคาย อันนี้จะเป็นนาราประกายเพชรนะครับนี่นาราประกายเพชร ใบจะออกถ้าเกิดโดนแดดเยอะๆจะออกเป็นสีชมพูเข้มๆสวยๆเลยนะครับแต่ว่าอันนี้มันโทรมนิดนึงนะไม้มันกำลังฟื้นนะครับนาราประกายเพชร แล้วก็จะมี จังหวัดลำพูนลำพูนอยู่ไหนวะแป๊บนึง เดี๋ยวหาลำพูนก่อน อ่าเจอแล้วอันนี้ลำพูนนะครับนี่ลำพูนจังหวัดลำพูนเป็นใบกลมนะครับ อันนี้ใบออกเป็นถ้วยนะลำพูนต้นนี้นะจังหวัดลำพูน จานคงนะครับจริงๆมันต้องเป็นสีชมพูกว่านี้แต่ช่วงนี้ดูสิฝนตกไม่มีแดดเลยมันก็จะเป็นสีประมาณนี้นะครับอาจารย์คงสวยนะจริงๆแล้วอ่ะแต่เป็นไม้ทรงสูงนิดนึงนะครับนะถัดจากอาจารย์คงมาอันนี้เป็นจังหวัดกาญจนบุรีเออกาญจนบุรีนะครับตัวนี้นะเป็นจังหวัดกาญจนบุรี กาญจนบุรีก็ใบกลมคล้ายๆลำพูนแต่ว่าเม็ดสีอะไรต่างๆมันมันมันใหญ่กว่านะครับกาญจนบุรีถัดจากกาญจนบุรีมาก็ตัวนี้จะเป็นสมประสงค์สมประสงค์ต้นนี้รักมากโคตรใหญ่เลยนี่ใหญ่มากใหญ่กว่าหน้าป๊อกกี้นี่ อันนี้นะครับสมประสงค์หุยใบนี้สวย ให้ดูอ่ะ นี่สมประสงค์นะครับต้นยักษ์เลยกระถางสิบสองนิ้วนะครับต้นนี้ว่าจะเอาดอกนะครับ นะสมประสงค์กอใหญ่จริงขายไม่หมด สมประสงค์ นี่นะครับ โหใหญ่จริงอ่ะชอบมากเลย ใบกลมด้วย พวกนี้ก็จะเป็นลูกเด็กเล็กแดงต่างๆนะครับที่ผ่าไว้นะก็จะมีลูกวังทองลูกมนต์สวรรค์ แล้วก็ อันนี้อะไรอ่ะเออนี่ก็วังทองอันนี้จะเป็นเศรษฐีพันล้านอันนี้เป็น ไม้ไม้โบราณไม่มีชื่ออันนี้ม่วงจรัสกุล อันนู้นเป็น เอ่ออะไรนะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ดูชื่อแป๊บ ชายชนเออ ชายชนอันนั้นสร้อยสังวานแล้วก็ลูกไม้คล้ายๆศิลาหุ้มทอง อันนี้ก็มนต์สวรรค์ อันนี้ก็ลูกไม้โบราณ ตัวนั้นจะเป็น เท้าจันทชนนะครับเท้าจันทชนมีสุดรัก มีองคุลีมาน องคุลีมานแล้วก็จะมีสร้อยสังวานอีก ม่วงจรัสกุลอีกอันนี้มนต์สวรรค์นะมนต์สวรรค์ อันนี้อันนี้ลูกไม้นะครับไว้ตั้งแม่แม่พันธุ์นะครับใบสวยมากนี่พวกนี้ก็จะเป็นไม้เมล็ดไม้เมล็ดจากจากมนต์สวรรค์นะครับยังไม่ได้ขายเลย นี่ นี่ครับไม้เมล็ดจากมนต์สวรรค์เยอะมากเลย ก็ได้มาหลายหน้านะครับ ถ้าเกิดใครชอบก็ทักมาได้นะครับไม้เมล็ดมนต์สวรรค์นะครับนี่ ไม้เมล็ดหมดเลยบางต้นนั้นได้ด่างด้วย เนาะอันนี้สวยอะสีเขียวเนี่ย <coughs> <coughs> พวกนี้ก็ตั้งเอาไว้เก็บไว้ตั้งแม่พันธุ์ใหม่นะครับ พวกนี้ก็เป็นไม้เมล็ดหมดเลย อันนี้ก็ไม้เมล็ดหมดเลย ทุกต้นเป็นไม้เมล็ดหมดเลยนะครับ มีอันนี้เศรษฐีพันล้าน อันนี้ก็เป็นลูกไม้ ลูกไม้ที่เรา ผ่า ลูกไม้ที่เราซื้อมาหมื่นเจ็ดอ่ะ ตัวเนี้ยผ่า แต่ว่าเหลือน้อยละ เหลือไม่เยอะละ แต่ว่าราคาขายไม่ใช่หมื่นเจ็ดนะ <laughs> หลักร้อยนะครับ หลักร้อย นี่ อันนี้ก็ไม้เมล็ด อันนี้ก็ไม้เมล็ดมนต์สวรรค์นะครับ เป็นชุดเดียวกันกับชุดนู้นแหละ แต่ว่าอันนี้มันปลูกก่อน มันก็เลยโตนะครับ นี่จะดูหน้ามันเฉยๆว่าโตขึ้นมาได้หน้าไหนก็คล้ายๆกับมนต์สวรรค์ แต่ก็ ต่างกันนะ คิดว่าโตขึ้นน่าจะ น่าจะ น่าจะแหวกจากมนต์สวรรค์ออกไปนิดนึงนะครับ อันนั้นก็ไม้เมล็ด ไม้เมล็ดเอาไว้ตั้งแม่พันธุ์นะครับ ที่ตัวนี้นะครับ ตัวนี้ก็คือเงินแสนนะครับ แต่ว่าเงินแสนตัวนี้จะเป็นไม้ อ่า จะป้าย มันจะมีเงินแสนป้ายกับไม่ป้ายนะ อันนี้ก็จะป้ายนะครับ นี่เงินแสนป้าย สวยเหมือนกันนะครับ เงินแสนป้ายนะ ตัวนี้ นอกนั้นก็จะเป็นลูกไม้นะครับ เราจะชอบเก็บลูกไม้มาก เพราะว่าลูกไม้หน้าตามันไม่เหมือนกัน บางต้นสวยบ้างไม่สวยบ้างในสายตาคนอื่น หรือสายตาเราก็แล้วแต่เราก็ซื้อมาแล้วเราก็เก็บเลี้ยงเขาไว้นะครับ ไม่ได้ขายเนาะบางต้น เหมือนตัวนี้เราชอบมาก เป็นลูกไม้ นี่รอดอกมีหน่อแล้วด้วย เดี๋ยวดอกก็คงมาแหละ เริ่มทิ้งใบแล้ว เดี๋ยวดอกก็มาแหละ เนาะ ลูกไม้ อายาเลต นี่นกหยิบมั้งถ้าจำไม่ผิด น่าจะชื่อนกหยิบ นกหยิบ อันนี้ก็ลูกไม้ ตัวนี้ซากุระนะครับ ซากุระ ซากุระนี่ยังไม่โต สีไม่สวยด้วย เดี๋ยว เดี๋ยวรออัดสีอัดแสงอะไรให้เรียบร้อยก่อน เพิ่มแสงสีเสียงก่อน ถึงจะสวยนะครับ ตัวนี้นะ ซากุระ อืม นอกนั้นลูกไม้ ตอนนู้นอายเลต ลูกไม้ ลูกไม้ อืม ลูกไม้หมดเลย ชอบลูกไม้จริงๆเลย ไม่รู้เป็นไร <laughs> หลายๆคนคงชอบไม้ที่มีชื่อ แต่เราอ่ะชอบลูกไม้ อันนี้ก็ลูกไม้ นี่ก็ลูกไม้ ลูกไม้ อ๋อประมาณนี้เนาะ พอหอมปากหอมคอ จริงๆอ่ะมีอีกนะครับ บอนสี แต่ว่าวันนี้เอาเท่านี้ก่อน เดี๋ยวทุกคนเหนื่อยนะครับ เอาพอประมาณเนาะ เราใคร แต่ส่วนใหญ่คิดว่าน่าจะมีกันหมดแล้วแหละบางคนอ่ะนะ ไม้ เพราะว่าพวกนี้มันหน้าตามันก็ค่อนข้างที่จะแบบว่าเป็นไม้เก่าๆไปแล้ว ก็คือแบบเหมือนจะเชยไปแล้วก็ได้ แต่ว่าบางคนก็ยังไม่มี แต่คือเราเราชอบเราก็เลยยังยังคงรักษามันไว้นะครับ ก็ชอบ แต่ลูกไม้ใหม่ๆพวกนี้ก็ ก็ยังมีอยู่ ก็เช่นเดิมนะครับ เราไม่ได้ซีเรียสเรื่องชื่อ เราเห็นว่าต้นไหนสวยเราก็เอาแค่นั้น ต้นไหนมีแววเราก็เอาแค่นั้นนะ